สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้เรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ on grid ครับ ชุด ห้า กิโลวัตต์ สามเฟสนะครับ วันนี้ เรามาติดตั้งที่จังหวัดลำพูนครับ บ้านคุณเบสครับ ชุดนี้นะครับประหยัดค่าไฟสูงสุดได้เดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้เราติดชุด พี เอส ไอ ครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์วันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่ห้อ พี เอส ไอ สิบ แผงนะครับ บนหลังคา เมทัลชีทครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการนำแผ่นไม้นะครับ ขึ้นมาวาง บนหลังคาเมทัลชีทก่อนนะครับ นี่ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้บ้านลูกค้านะครับ บนหลังคาพังเสียหาย แล้วก็เวลาเราทำงานก็จะได้สะดวกรวดเร็วนะครับ ขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ บนหลังคาเมทัลชีททุกครั้งครับ เราต้องเช็ค น็อต บนหลังคาบ้านลูกค้านะครับ แล้วก็เช็ครอยรั่วครับ ว่ามี ที่ไหนรั่วซึมบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็จะทำการวัดระยะ ของแนวแผ่นโซลาร์เซลล์ที่เราจะวางนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำน็อตตัวเดิมออกมาครับ เพื่อใส่ L-feed ในการติดตั้งครับ ขั้นตอนแรกครับ บนหลังคาเมทัลชีทนะครับ เราต้องเอาน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ เอาน็อตตัวเดิมออกมานะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่กับตัว L-feed นะครับ วันนี้เราใช้ L-feed สิบสอง เซนนะครับ
อาร์ แอล พี แอล พี อาใส่ในกระเป๋าไว้ให้ละ แอล พี กับ
วันนี้เราจะทำการติดตั้งนะครับ สอง string ครับ string ละ ห้า แผงนะครับ ตัวนี้ครับ L-feed สิบสอง เซนนะครับ ครับ เราจะทำการยึด L-feed สิบสอง เซนลงไปตรงที่ เราน็อตตัวเดิมออกเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ อาจจะสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าระบายความร้อนใต้แผงได้ดีนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ ก่อนที่เราจะทำการยึด L-feed ลงไปครับ เราต้องใส่ พี ยู นะครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมครับ นี่ครับ ทุกรูเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยึด พี ยู เสร็จแล้วเราก็ยึด L-feed ลงไปครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ใส่ พี ยู ครับ นี่ครับ ตรงนี้สำคัญครับนี่ครับไม่ให้น้ำรั่วน้ำซึมครับ
มาซื้อ มาซื้อเท่ามาซื้อ เนี่ยมาซื้อเพื่อเตะเลย
นี่ครับแน่นหนาครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับนี่ครับขั้นตอนยึด L-feed นะครับ แล้วก็จะทำแบบนี้ครับทุกตำแหน่งครับ
เจ้าหน้าห้างานให้ใส่ดี
นะครับเสร็จแล้วครับ มี มี พี ยู ครับมียางรองอีกชั้นหนึ่งครับ ก็ตัว L-feed ครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึด L-feed นะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะนำรางเรียวนะครับขึ้นมาวางติดตั้งบน L-feed ที่เรายึดไว้นะครับ
พวกเก็บนี่ลงไปเลย
นี่ครับ มี พี ยู ครับมียางรองอีกชั้นหนึ่งครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำซึมน้ำรั่วนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งรางเรียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับรางเรียวครับเอาไว้ยึดกับตัว นี่ครับ L-feed ครับก็จะอยู่ทรงประมาณนี้ครับ นี่ครับล็อกให้แน่นครับ นี่ครับ
อ๋อใช่แล้ว มาสามชีวิตแน่นอนนะถ้าอีนะเอา ได้รอบหนึ่งอาทิตย์
แต่นี้ผมโจ้งขึ้นแต่กี้มีใครเอาไปใครไปเล่นไหน
นี่ครับ เรายึดรางเรียวนะครับใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เนี่ย เนี่ย
ถ้าเราทำการติดตั้งยึดรางเรียวเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเดินท่อนะครับ เป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับ ใต้ฝ้าเพดานแล้วก็ใส่ท่อนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ก็ใส่ท่อนะครับเป็นท่อเหล็กครับผม
เรียนไทยอ่ะ
ตอนนี้ครับ
เนี่ยพี่
เรากำลังทำการเดินท่อนะครับ
ถ้าเส้นมันจะมาเอี้ย แล้วเราก็สอดสายไปเลยไง
ครับวันนี้เราทำงานข้างสถานีรถไฟครับ เห็นรถไฟด้วยครับ รถไฟมาพอดีครับ
พี่วัดก็หาเลยพี่
นี่ครับรถไฟไปแล้วครับแต่ว่าเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ นี่ครับ
สายพี่จะมานี่เนาะ
ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็เดินท่อนะครับเป็นท่อเหล็กครับ ครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการ ร้อยสายนะครับสาย พี วี ครับวันนี้เราใช้สาย พี วี เป็นสายเบอร์สี่ square mil นะครับทนแรงดันได้สี่ ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ สบายมากครับผม แผงละแผงหนึ่ง ก็สี่สิบห้าโวลต์ครับ หนึ่ง string ก็มีแค่ห้าแผงนะครับแรงดันได้สบายครับ แรงดันไม่เกินสามร้อยโวลต์ครับ บนฝ้าเพดานครับแล้วก็เดินท่อนะครับเป็นท่อเหล็กครับ อี เอ็ม ที ครับ นี่ครับชุดนี้ครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามาใน ตู้ควบคุมครับ จะเดินท่อเหล็กครับ
พี่อาพี่ของสายพวกพี่
ใต้ฝ้าเพดานครับ เดินท่อเหล็กครับก็จะร้อนหน่อยครับ ทุกขั้นตอนครับต้องมาตรฐานครับ ที่สำคัญที่สุดเน้นความปลอดภัยครับในการใช้งานครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ นี่ครับสาย พี วี ครับ ตอนนี้เราทำการร้อยสายนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้สองสตริงครับ สองแถวครับ แถวละห้าแผงนะครับ ครับตอนนี้ครับ เราเดินท่อร้อยสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับบนฝ้าเพดานครับ เป็นท่อเหล็กนะครับ อี เอ็ม ที ครับ ตรงที่ลงไปข้างล่างเป็นท่อเฟกเหล็กกันน้ำนะครับ นี่ครับเราเดินท่อเหล็กนะครับ เข้าไปตรงตำแหน่งที่ แผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งเดินสายเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เราต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าฝั่งขั้วลบที่แผงโซลาร์เซลล์จะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ก็เป็นยี่ห้อ พี เอส ไอ ครับ ย้ำหัวเสร็จแล้วก็ต้องล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขั้วลบครับจะเป็นตัวผู้นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับ ก็จะเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับ ก็ที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้วบวกจะเป็นตัวผู้ครับ ก็จะมาเสียบเข้ากันได้พอดีครับ เชื่อมต่อกันครับ นี่ครับข้างล่างก็จะมียางกันน้ำเข้านะครับนี่ครับ ไม่มีน้ำเข้าแน่นอนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เข้าหัวทั้งสองสตริงแล้วนะครับนี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการ ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราเดินท่อเสร็จเรียบร้อยครับเป็นท่อเหล็กนะครับ
เอาตั้งตั้งหลังปัน
นี่ครับ
เอาตั้งหลังปัน
ตรงนี้ครับเชื่อมต่อสายโซลาร์เซลล์นะครับเข้าไปที่ใต้ฝ้าเพดานครับ ก็เป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับเชื่อมต่อบล็อกออกมาครับ ใส่เฟกเหล็กกันน้ำครับเข้าบล็อกครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ ก่อนที่เราจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งนะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ พี เอส ไอ ครับจะได้แรงดันอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าโวลต์นะครับ นี่ครับตอนนี้ได้กี่โวลต์ครับ
สี่สิบสองจุดห้าครับ
นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผมเพราะว่าอยู่ในร่มนะครับ นี่ครับเราก็จะทำการวัดทุกแผงนะครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนทำการติดตั้งบนหลังคานะครับ มาแล้วครับขั้นตอนนี้ครับ ทำการ ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงที่หนึ่งครับขึ้นมาแล้วครับ
ไปแนวนอนเนี่ย
แผงที่หนึ่งของสตริงที่หนึ่งครับ แผงที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับต่ออนุกรมกันทั้งหมดห้าแผงครับวันนี้สองสตริงครับ นี่ครับขั้วบวกต่อกับขั้วลบครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้ cable tie นะครับ รัดตรงข้อต่อนะครับที่เป็นหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ รัดขึ้นมาไว้ใกล้ๆกับแผงนะครับไม่ให้ไปแตะกับ บนหลังคามิเลียนชีตนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ไอเรียกนี่พี่เขาเคยย่าล่ะ
ตรง ตรงช่องที่ยึดระหว่างแผงนะครับ ก็ใช้ตัวมีดแคมครับ นี่ครับ
ไอเรียกแบบเคยย่าล่ะ
ตัวนี้ครับ จะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่รางนะครับ
งานแรกพี่
แล้วก็เอาไว้อยากลงที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็จะล็อกแบบนี้ครับ
งานแรก ที่บ้านลุง ศิลานาครับ
นี่ครับก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับนี่ครับเอาไว้อยากลงที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ
สบาย
นี่ครับดันเข้ามาชิดนะครับ แบบนี้ครับ นี่มันก็จะสื่อถึงกันครับ เวลา น็อตนะครับ อยากลงไปที่รางครับอยากลงไปที่แผงครับ ก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ทั้งหมด ห้าแผงครับ ต่อเชื่อมกันนะครับ แล้วก็ต่อสายกาวนะครับ แผงที่สามครับขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ทุกขั้นตอนครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งสตริงครับ สตริงที่สองกำลังขึ้นมานะครับ แผ่นที่หนึ่งครับ ขึ้นมาครับ แผ่นที่สามของสตริงที่สองนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นมาแล้วครับสองสตริงครับสิบแผงครับเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการ ยึดสายกาวนะครับ สายกาวที่เชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ชุดโซล่านะครับ นี่ครับ mounting อุปกรณ์ พี เอส ไอ ครับก็จะมีหมุดเล็กๆครับนี่ครับเอาไว้หยักลงที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ เพื่อเชื่อมต่อให้สื่อถึงกันหมดนะครับ แล้วก็ใส่ชุดสายกาวนะครับทั้งสองสตริงครับ นี่ครับสายกาวครับสายเบอร์สิบทองแดงครับ ครับตัวมีดแคมครับ ยึดจับตัวที่จบนะครับ ก็จะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวล็อกกาวครับผมกำลังจะยึดสายกาวนะครับ นี่ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับนี่อยู่ตรงนี้ครับ เอาไว้หยักลงที่รางนะครับ เนี่ยเวลาเรา ยึดลงไปครับ ตัวหมุดเล็กๆก็จะเอาไปหยักลงที่รางนะครับ นี่ครับ นี่ครับแน่นหนาครับ ครับมันจะสื่อถึงกันหมดนะครับตรงนี้ครับมี มีหมุดนะครับเล็กๆครับตรงที่แผงครับตรงที่รางครับ นี่ครับ อุปกรณ์ mounting ครับก็จะมีหมุดเล็กๆหมดนะครับ ทุกตัวครับสื่อถึงกันหมดครับ นะครับตอนนี้เราก็จะทำการเชื่อมต่อสายกาวนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับก็จะไม่ทำให้อุปกรณ์พังเสียหายแล้วก็ไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานนะครับ นี่ครับล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่นะครับ เราใส่กาวเสร็จเรียบร้อยครับเราก็จะทำแบบนี้ครับทั้งสองสตริงครับ ถ้าเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งนะครับชุดควบคุมครับ ติดตั้งตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการ เดินท่อร้อยสายลงมานะครับติดตั้งรางไวเวครับ นี่ครับเข้ามาที่ตู้ควบคุมนะครับ ตัวนี้เป็นตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับ นี่ครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อชุด เอ ซี นะครับจากเบเกอร์สามเฟสตัวนี้ครับเข้าไปที่ชุดควบคุมของเรานะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการติดตั้งรางไวเวครับ ตอนนี้ครับเราติดตั้งตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ติดตั้งตู้ combiner ครับตัวควบคุม ชุดโซลาร์เซลล์นะครับ เราเดินสายจากแผงโซลาร์เซลล์ลงมาแล้วนะครับตอนนี้ เราก็จะทำการเชื่อมต่อครับเข้ากับชุดตู้ combiner แล้วก็เชื่อมต่อ ชุดโซลาร์เซลล์นะครับเข้าอินเวอร์เตอร์ครับผม ตอนนี้ครับกำลังทำการเชื่อมต่อนะครับ ที่ตู้ combiner ครับ ตอนนี้ครับเราทำการเชื่อมต่อระบบนะครับ จากชุดสาย โซลาร์เซลล์นะครับลงมาที่ตู้ควบคุม combiner ครับเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ติดตั้งเซตระบบนะครับทดสอบระบบ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ครับ นี่ครับคุมไฟที่ตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับ เข้ามาคุมเบรกเกอร์ เอ ซี อาร์ ซี บี โอ ของเราตัวนี้นะครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินด้วยนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น surge กันฟ้า เอ ซี ครับตัวนี้เป็น smart meter ครับกันไฟย้อนกลับนะครับ ไม่มีไฟย้อนกลับแน่นอนครับเราใส่ ซี ที กันย้อนนะครับตรงนี้ครับนี่ครับ ทั้งสามเฟสนะครับวันนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์สามเฟสครับ ชุดนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ครับฟิวส์ ดี ซี ครับ surge กันฟ้า ดี ซี ครับ string ที่หนึ่งครับชุดนี้เป็น surge กันฟ้า ดี ซี ครับ string ที่สองครับฟิวส์ครับก็เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ นะครับเชื่อมต่อระบบเสร็จเรียบร้อยครับ เราตอนนี้เราทำการทดสอบระบบนะครับ ใช้ไฟ ห้าร้อยแปดสิบหก วัตต์นะครับ ตอนนี้น่าจะใช้ไฟภายในน้อยนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้เรากำลังทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเพื่อเซตดูผ่านมือถือนะครับดูการผลิตได้ในแอปพลิเคชันของ พี เอส ไอ ครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ เก็บงานนะครับ เช็คความเรียบร้อยอีกทีครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ครับชุดห้ากิโลวัตต์สามเฟสนะครับ ตอนนี้เวลา สี่โมงนะครับผลิตไฟได้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม วัตต์นะครับถือว่าผลิตไฟได้เยอะมากนะครับ ครับเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid ห้ากิโลวัตต์นะครับสามเฟสเสร็จเรียบร้อยครับผม บ้านคุณเบสครับจังหวัดลำพูนครับ ขอบคุณคุณเบสครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัท ไอ ที Link Intersystem ครับ บริษัทเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ไฟฟ้ากล้องวงจรปิดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณมากครับ